สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโซนี่นะครับ สามสิบสอง นิ้วครับ รุ่น KLV ขีดสามสอง วี สองศูนย์ศูนย์ เอ นะครับ อาการ เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ หลังจากแกะฝามาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้ครับ เปิดไม่ติดนี่ครับ หมายถึงก็ถ้ามองด้านหน้าเครื่องก็ไม่มีหลอดโชว์นะครับ ไม่มีหลอดอะไรติดเลยครับ ปกติเสียบปลั๊กก็จะได้ยินเสียง delay ดังป๊อกแป๊กนะครับโซนี่ตัวนี้ แต่นี่เงียบนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาวัดไฟ standby หรือไฟไปเลี้ยงบอร์ด มีอยู่ไหม Power on delay แปดสิบหกสิบห้า เดี๋ยวก่อนนะครับ สิบแปดโวลต์ สาม ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไฟ ไฟสองร้อยเข้ามา ไฟบ้านเข้ามาสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ วัดตรงนี้มันวัดยากครับ เดี๋ยวผมจะดึงซ็อกเก็ตออก อย่างน้อยมันต้องมีไฟแช่ไว้สักชุดหนึ่งนะครับ จับกาวนะครับ ไม่มี ตัวนี้ power on ห้าโวลต์ ตัวนี้นะครับ มีครับ เอ ซี power on นะ D เอ ซี detect ผมหาห้าโวลต์อยู่ครับ สามจุดสาม ตัวนี้ครับ standby ออกมีนะครับ มีไฟมาแล้วครับ เมื่อกี้มันมอง ผมก็มองหาอยู่ มองไม่เจอครับ เจอแล้ว ตัวนี้ครับ สามจุดสาม นะครับ ซึ่งจะไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ ก็งั้นก็แสดงว่าเสียที่บอร์ดนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้รุ่นนี้ไม่ไม่ไม่ต้องไปหลอกมันนะครับ ไปโยงเข้า power on ก็ได้ครับ แล้วไฟชุดอื่นก็จะเปิดออกครับ ถ้า สามจุดสาม โยงมาเข้า power on ตัวเนี้ยขาที่สองเนี่ย ไฟชุดอื่นมันก็จะออกมาครับ เดี๋ยวแต่ว่าผม ผมก็สงสัยบอร์ดนี่เพราะว่าเคยเคยทำอยู่เดี๋ยว น่าจะเสียตรงบอร์ดนี่ครับไม่ต้องโยงให้ดูครับเดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะรื้อยากส่วนมากถ้า รุ่นนี้ครับถ้าไฟ สามจุดสาม โวลต์ออกฝั่งนี้จะไม่ค่อยเสียนะครับ ก็มีมีเสียครับแต่ว่าน้อยมากเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้โยงเลย ตอนนี้ก็ทำการถอดออกครับ ถอดเหล็กนี่ออกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใช้ครีมแกะหมุนออก น็อตพวกนี้ออกหมดเลยครับเพื่อจะเอากรอบเหล็กนี่ออกนะครับ สายพงสายแพรโอเคครับผมขอลงมือทำสักครู่ครับ ก็ดึงออกหมดเลยนะครับ ไม่ใช้ครีมหมุน เดี๋ยวสักครู่ครับต้องใช้แรงดึงสองมือ ครับมันก็จะติด สีดำๆสักหลาดดำแบบนี้ไว้ครับมันก็เลยดึงยากต้องใช้สองมือ นะครับตรงนี้กับตรงนี้ข้างๆ นี่ครับบอร์ด ตัวนี้น่าจะสะสมความร้อนอย่างมากครับผิวเป็นสี ถ้ามองไม่เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ โซนี่รุ่นพวกนี้จริงทนมากนะครับ ถ้าฟิล์มไม่เสียตัวนี้ฟิล์มเสียนะครับแต่พอดูได้คือ ทำให้ไฟเข้าก็ดูได้แต่ถ้ามัน ฝ้าขาวไปเรื่อยๆก็ต้องเปลี่ยนฟิล์มนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาดูจุดตรงนี้กันเลยครับ จุดพวกนี้ถ้ารุ่นนี้จริงๆมันก็ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยเสียชุดพวกนี้เท่าไหร่นะครับ มาดูจุดที่มันจะเสียนะครับอันดับแรกนะครับ ไขควงปาก ด้ามแบนนะครับ สกุลไลแบน ไปไหนแล้ว ทู่ๆนะครับอย่าคมนะครับ มาเลาะกาวตรงนี้ออกครับระวังนะครับ จะมีชิปตัวเล็กๆอยู่แบบนี้ครับพวกนี้เล็กๆเนี่ยแบบเนี้ยอยู่แถวๆนี้ครับระวังกันด้วยครับพยายามด้านบนครับอย่าเจาะเข้าไปนะครับ สักครู่ครับเดี๋ยวผมขอทำกันครับ ก็การแกะก็ไม่ใช่ว่าจะทิ่มเข้าไปจนขูดปิ้นนะครับผมก็ยังยังมือลอยๆลอยๆไว้อยู่ครับไม่ใช่ว่าทิ่มเข้าไปครับนี่ครับ เจาะเข้าไปค่อยดึงครับ ก็จะเริ่มมองเห็นตัวอะไหล่แล้วครับ ห้ามเจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไปโดนวงจรเรียบร้อยนะครับ อะไหล่หลุดหายแล้วก็ จะยาวครับ อะไรหลุดเนาะทีนี้ ผมก็พลาดเลยนะ พอดีถ้า ถือมือข้างหนึ่งก็จะเป็นเงี้ยเมื่อกี้เจาะแล้วยางมันเด้งครับโดนซีหรืออะไรหลุดน้ำซีครับ นี่ขาด สีกระป๋องตรงนี้เดี๋ยวต้อง มาเจาะใส่ละเดี๋ยวผมวางก่อนดีกว่าครับแต่การ เจาะก็อย่าลึกจนไปโดนอะไรแล้วกันครับเดี๋ยวมาดูดูจุดเสียนะทีหลังครับโอเคครับขอทำลงมือทำก่อนครับ เดี๋ยวจะชำรุดไปใหญ่ ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับบางคนก็ใช้คัตเตอร์นะครับแต่ก็ระวังพลาดลื่นถลายแบบผมเมื่อกี้ครับแล้วตรงนี้คมนะครับระวังนะครับคมมากด้วยพวกเนี้ย อาจบาดมือได้ครับ โอเคครับ ครับ หลังจากค่อยๆแกะค่อยๆแซะไปนะครับ ก็ผมก็ล้างหน่อย เดี๋ยวตอนนี้ก็ ท่านผู้ชมที่ทำก็อาจจะมี ชิป อา หลุดหาย ก็นี่ครับปัญหาก็คือตรงนี้แหละครับที่มันหลุดหายนี่แหละ ว่ามันจะอยู่จุดไหนมันมีมาหรือเปล่าหรือมันไม่มี ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับ อย่างเงี้ย จุดๆเนี้ยคือมันไม่มีมาแต่บางตัวมันมีมาแต่ดันตอนแกะไปแซะออก เลยจะงงกันแต่เดี๋ยวผมก็จะทำสัญลักษณ์ไว้ให้ว่ามันมีตรงไหนมั่งอยู่บริเวณที่ผมแกะ ก็ดูครับดูให้มันครบเหมือนกัน ตอนที่ก็แปรงปล่อยให้น้ำยา น้ำมันสนมันซึมเข้าพัดไอ้กาวตัวนี้หน่อยจะได้แซะออกง่ายขึ้นก็ค่อยเคลียร์เพื่อให้มันดูสะอาดขึ้นจะได้มองเห็นง่ายครับ ตอนนี้ก็ใช้พวก ปลายคัตเตอร์อะไรแหลมๆแซะๆออก ไอ้ตรงขาพวกนี้ ขาพวกนี้ช่างมันครับ ขาพวกนี้ไม่ต้องไปแซะออกครับ เราจะมาเน้นบริเวณตรงนี้ ตรงที่มันมีเศษเกาะๆเล็กๆน้อยๆแซะก็ไม่ใช่ว่าจะไปเขี่ยตรงตัว อาร์ ให้มันหลุดครับแซะไปถึงกาวดำๆที่มันติดบริเวณพวกนี้เฉย เพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูง่ายขึ้น อันนี้มันต้องใช้ปลายคัตเตอร์แกะเข้าแต่ไม่เป็นไรครับมันยังอยู่อยู่ ไม่ต้องไปแซะมันก็ได้ มีตัวอะไรแค่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัวอะไร ว่าเวลาท่านแกะท่านแงะ มันเหมือน ครบแบบผมไหม เดี๋ยวจะหลงอาการครับถ้าแกะแล้วเราไปวางยาตัวเองซ้ำอีกครั้ง อันนี้ผมแกะให้เพื่อจะได้เห็นความสว่างของขาเราจะได้ดูเปรียบเทียบได้ง่าย ลายปิ้นเนี่ยสำคัญครับอย่าไปขูดนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขูดลายปิ้นครับผมแค่วางราบๆแล้วก็ขูดกาวออกนะครับ ลายปิ้นพวกนี้ มัน โอเค ก็พอสังเขปคร่าวๆพอครับ โอเค อย่างนี้ก็พอน่าจะมองเข้าใจครับ เอาละครับเดี๋ยวเปิดไฟแฟลช จะเหลี่ยมตาไหม อ่า ได้อยู่นะครับตอนนี้มาดูครับตอนที่ท่านแง่แง่แซะๆกันแล้วมันจะมีครบแบบผมให้ดูนะครับ จะมีตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ต้องมีนะครับตรงนี้ด้วยครับ ต้องมีนะครับลายห้ามขาดนะครับ พวกนี้ใกล้เคียงกับกาวที่แปะผมจะเอาเอาบริเวณใกล้เคียงกาวที่แปะไว้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีนะครับมีนะครับ ตรงนี้หนึ่งสองแต่อันนี้มันมีของมันอยู่แล้วครับมันไม่โดนกาว หนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วครับห้าตัวตรงนี้ครับมีต้องมีนะครับ ตามตามที่ผมชี้นะครับห้าตัวเดี๋ยวใช้ มิเตอร์ด้ามแดงก็จะได้มองด้ามง่าย หนึ่งสอง เอาตรงนี้ด้วยสามสี่ ห้านะครับหกนะครับคิดตอนนี้สามขานะครับหกนะครับ หก เจ็ด เจ็ดนะครับตรงนี้ไม่มีครับ เจ็ดแล้วนะครับ แปดตรงนี้ครับ แปดใกล้สี่ตัวใหญ่ตรงนี้แปด เก้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับนี่เก้า ตรงนี้ก็จะเป็นสี่ขานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแกะออกให้ ก็นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้มี ตรงนี้มี แต่กาวมันยังทับไปอยู่ โอเคมีนะครับ มีมีตรงนี้เป็นสี่ขาเนี่ยต้องวัดนะครับเผื่อบางครั้งมัน ขาดนะครับ สี่ขา R pack สามตัวนะครับสี่ขา สี่ขาก็ซ้ายขวาก็เป็นแปดขานะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็คงมองเห็นนะครับ หนึ่งสอง สามตัวเล็กนี้ สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบตัวพอดีครับโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับ นี่นะครับท่านผู้ชมให้ทำการตั้ง R คูณหนึ่งนะครับ วัด R เลยครับ ตรงนี้ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นกี่โอห์มก็ แต่มิเตอร์ครับ วัด ไกลมันเต็มที่ไปเลยครับ อาจจะไม่ถึงหนึ่งโอห์มนะครับ ก็สามารถต่อตรงได้ครับถ้าไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ ผมแนะนำให้ต่อตรงไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าวัดดูถ้าขาดก็ต่อตรงครับ ถ้าร้อยโอห์มนี่ก็ต่อตรงไปเลยครับ ตรงนี้ต่อตรง ตรงนี้ต่อตรง ตรงนี้ผมวัดขึ้น ตรงนี้ขึ้น ขึ้น ตัวไหนถ้าไม่ขึ้นนะครับ ให้ต่อตรงไปเลย เดี๋ยวผมจะทำการต่อตรงตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะต่อตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วค่อยเปิดครับ ตัวนี้มันขึ้นอยู่แล้ว โอเคครับ อันนี้มันขึ้นประมาณ สองร้อยโอห์ม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองทำดูก่อนครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกก่อนหน้าว่าผมได้ทำคอนเดนเซอร์ C หลุดไปครับ ผมก็บัดกรีเข้าแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวเดิมครับ มันก็จะมีลายด้านล่างที่ขาดก็ต่อโยงสายเข้ามาเข้าขั้วบวกมันตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้ที่ผมบอกแน่แนวไปนะครับ ให้วัด R คูณหนึ่งครับ ที่ควรต่อตรงนะครับ ก็ที่บอกไปทั้งหมดมันมีกี่ตัวตัวเนี้ย ตัวนี้ที่จริงมันก็ไม่ค่อยเสีย แต่ก็มีเสียนะครับ ส่วนมากจะเสียฝั่งตัวบนข้างนี้ก็คือวัดเหมือน R เนี่ยครับ มันขึ้นประมาณ ร้อยโอห์ม นะ เท่ากันหมดทุกตัวเลยสี่สี่เส้นก็วัดวัดแนวนี้ครับ แนวนอนเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ให้ครบสี่ขา วัดมิเตอร์ R คูณหนึ่งครับ ต้องขึ้นขึ้นเท่ากันหมดนะครับ ส่วนตัวนี้จริงๆมันไม่ค่อยมีปัญหา มันจะมีปัญหาอยู่ช่วงนี้แหละ ตัวนี้ที่ผมบอกต่อตรงแล้วแต่ครับ จะต่อจะถอดออกแล้วจะต่อครอบระหว่าง R หมายถึง หมายถึงสมมุตินะครับ สมมุติว่าเป็นตัวนี้ครับ ก็เอาลวดเส้นลวดมาบัดกรีตรงนี้โยงเข้ามานี่เลยก็ได้ครับ บางคนก็ถอดออก ถอดออกเลยครับ แล้วก็บัดกรีทับ ทับ บัดกรีลอยลอยตัวเก่าครับ ตัวนี้ไม่รู้จะมองเห็นนะผมผมซูมให้ดู ที่ผมต่ออาจจะมีเหลื่อมๆของแสงไฟ ก็ตะกั่วมันไม่ได้โดนกันถ้ามันเป็นปลายหางที่ยื่นออกมาลอยออกมาด้านบนตัวนี้ มันไม่ได้โดนกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด ก็ผมได้ต่อเป็นเส้นลวดเดี๋ยวต้องปิดแฟลชนะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นนะจะเห็นเส้นลวดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นครับนะครับ ผมต่อครอบระหว่าง R ตัวล่างนะครับ จะเห็นเส้นลวด ตรงนี้ครับ โยงเป็นตัว U ครับเห็นไหม ก็บางคนก็เอาออกกันแล้วแต่ครับ ผมไม่ได้ออก ก็ตอนนี้ต่อแค่ตัวเดียวดูนะครับ ที่จริงบอกให้ต่อตรงตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่า ว่าจะติดไหม ไฟสถานะ แสดงหลอดหน้าเครื่องไม่ติดด้วยนะครับ สั่งงานไม่ได้นะครับ เปิดเครื่องก็ไม่มี พอ ผมทำการใส่ ต่อตรงตัวนี้เข้าไปนะครับ ต่อตรงไหนต้องปลายมิเตอร์ชี้นะครับ ปรากฏว่าเสียบปลั๊กนะครับได้ยินเสียงดีเลย์ดังป๊อกแป๊กนะครับ ดีเลย์จ่ายไฟทำงานนะเดี๋ยวนี้เป่าฝุ่นทีหลังนะครับ พอดีมันอยู่ในห้องครับไม่อยากเป่าในห้องยกไปเป่าด้านนอกครับ ก็ดังป๊อกแป๊กครับดีเลย์ดัง แต่มาดู หน้าเครื่องกันเลยครับตอนนี้ ฟิล์มนี่เสียนะครับแต่ว่ายังพอดูได้นี่ครับ กดนะครับ เนี่ยสีเขียวมองเห็นไหม นี่ครับ กดเปิดนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้มันเลยขยายใหญ่ถ่ายถึงไม่รู้เรื่องนี่ครับ แต่ฟิล์มเสียอย่างนี้ยังพอดูได้นะครับถ้าใส่ กล่องดิจิตอลอะไรเข้ามาถ้าดูไกลก็จะพอมองรู้เรื่องอยู่ครับแต่ถึงคราวจริงก็ต้องเปลี่ยนครับอันนี้คุยกับลูกค้าไว้นะครับ ก็คือถ้าดูได้เขาก็จะเอาไปดูครับคือแก้อาการไฟไม่เข้าครับ ตัวนี้ครับ ก็สรุปว่าเข้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกด เมนู เมนูขึ้นนะครับเห็นนะครับถ้ามองไกลๆมันดูได้ครับอันนี้ผมถ่ายเอียงครับส่วนมากถ้าฟิล์มเสียต้องมองตรงนะครับ ถ้าไปมองข้างมองเราจะเห็นหมดครับ นี่ครับก็ถือว่าดูได้นะครับ ถ้าดูไกลหน่อย ก็จะดูชัดเจนยิ่งขึ้น โอเคครับ ก็ สรุปว่าเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขอเมื่อกี้แค่ตัวเดียวครับเพราะมันติดละ ที่เหลือใครลองทำตามดูครับตัวไหนขาดมันไม่เชิงว่าขาดนะครับ มันออกในแนวยืดค่านะครับ ต่อตรงเอาเลยครับโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ นี่นะครับ ฟิล์มเป็นเสียนะครับแต่ผมเน้นอาการคือ ไฟไม่เข้านะครับ ก็มันก็ยังดูได้อยู่ครับ ถึงมันจะมองว่าแต่เวลามันมีสีสันออกมามันก็จะดูได้อยู่ครับก็ถือว่ายังเสียห้าสิบ เสียอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงเวลาเดี๋ยวก็เริ่มฝ้ากว่านี้ครับ เบราว์เซอร์ อ้าว ข้ามโฆษณา